ครับนี่ก็อยู่กับ ตาม วันนี้มายังครับเนี่ยผ่าน
มาเอามิ้มครับ
มามิ้ม
มาเอามิ้มครับ
มิ้ม
มิ้ม
ใส่หางมิ้มอ่ะ โอ้ บักสูงเถอะเอาตั้งไหนก็ว่า
ปีนเหรอครับ
ปีนใส่อุปกรณ์นี้ยังไง
เออ นี่นะมีติดตัว
มีโต๊ะ
ครับนี่เดี๋ยว
เอาโอ้มีโต๊ะเอาเถอะนะไปจัดไปไปเบิ้งครับพันเม่นพันเพ่นเดี๋ยวมิ้มไปเบิ้งคนนั้นว่ะ อ่ะไปเลย
มีดเลยครับ
นี่ครับ
เห็นยังดูกัน
มิม ไป แหนกถือไม้มันว่ะ เออครับต่อบันไดย่างดีมีหอดทางต่อเลยพี่น้อง ทางต่อ เห็นบ่ล่ะ ทางต่อใกล้ทางมิมเนาะแทงที่เจอกัน ครับกลับมาเบิ่งพันเม่นต่อ ไป
ต่อครับห้ามไม่กันต่อนะ
มันก็มินได้ <laughs> โอ้เผาน้ำไปสมหย่อนต้อน ตอนนั้นนะไปกับเดี่ยม แล้วครับ โอ้แดดไหม
เบาๆจานเบา
ทั้งเมี่ยมพี่น้องย่างสูงเลย เห็นมั้ล่ะ โอ้มือสั้นเถอะเนาะ ไป คุณน่ะโอ้ ฮะ
มีแล้วมีแล้ว
เอามีด คือบ่ถือกันไปน้ำกันวะ ตายเอา
อ๋อนั่นอยู่กันให้อยู่กันซะไป
ไฟแช็กก็ไปน้ำบ่
ฮะ
ไฟแช็กก็ไปน้ำไป
มาอยู่
เออเอามันจุดขึ้นทางถึงไหนอันนั้นจุดแล้วเนาะ อยู่นะ ครับ อยู่กับทหารเหม็นเนาะ ทหารท่านไปจากเกียร์ทหารเนี่ย เดือน2 เดือนแล้วเว้ย ทหารเหม็นนะ ดันเพื่อน2เทียกับเมื่อยแล้วเว้ย ไปถึงว่าลองกะไปก่อนกะ
เฮ้ยถึง
เขาเลยเหรอเขามาหมา <laughs> แล้วเปล่าเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นเนี่ยหอมมือ
หุยว่าฉัน
เออ ยังไงก็ว่า กะถึงมาคิดว่า
มีดกลัว
มีดทำมีดท้องถึงเลย บ้านเอามีดมันเป็นเน็บไปหั่นก็ได้เราแบบจูด อวด อูดน้อยเดียว เอามีดขึ้นมันกันนะ
ถ้าเดียวบีบกูก่อนเนาะ
เออเฮ้ย จูด
เดี๋ยวต้องถามเซนมิน
อ่ะมันยื่นให้มันได้ปะขึ้นไปยื่นมันจะเข้าได้ปะ
ไม่ยืดดิ
เนี่ยไม่เขาขึ้นบันไดยังไง ถึงมาเม่น โอ้ยจุดใหม่ไหมให้ควนตัวนะเป้าอู้เบิด มึงเอาอย่างของมันไปหอม
โอ้ย
มึงให้จุดควนไว้จุดไหมเอาเฮ็ดอย่างมันเนี่ย
ตัดตรงนี้เหรอ ไอ้กูตัดเอา กูโดมีไหม
เบิดเลย
เอาที่มึงสบายใจ
พัน โอ้ย
เอามีดแค่โอ้มันเอามีดให้
เอา ไปเตะต่ออ
โอ้โหีเซียนนะครับดูเซียนนะครับจี
ก โอ้เสียดไปนะ
ว้ายมันเริ่ม ตีงับงับเริ่ม
เริ่มไต่ยับๆเลย
ไม่ธรรมดาเลย พวกนี้เต็กตูลงมาพวกนี้นะเฮ้ยสุดยอดเนาะ
มึงมีฟันมึงไหนเอาเมียน้องคิดว่า
มันงานไหม
ขึ้นมึงไหนต้องขึ้นมาพี่เด้
เออ
เอามีดก่อนฮะ แล้วก็กำลัง เอามีดครับพี่น้อง ครับการ สามคนเขา โอ้
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปอีก
แผนกลากได้เขา ตกปึ๊บเลยลากแรงเลย มันมีอันนี้อูดนะโอ้ตายบอกหอ
เอามาเบอร์จี
เนี่ยเดียวอีกอันหนึ่งมันผู จุดเกิดท่านี่เป้ามันดับโอ้ยเบิดคำสิบอก มันใหม่เบิดเดินเลย เขาเอาควันเขาไม่ได้เอาไฟ เดี๋ยวบรรยากาศทุ่งนาโอ้ยสวน ยังดีเลยพี่น้อง
มาไปกี่พาไป
พร้อมไป ไงสองนิ้วเบิ้งสองนิ้วเบิ้ง สองนิ้ว
เอา
โอ้
เอา
งานของเขาได้เลยเดี๋ยว เอาเบิ้ง ของกันก็เอางานใหญ่นี่เลยก็ได้ขันมาถึง
นี่มือตอดไปเลยจะมีตัดจะมีการพีเลยบอกมันไม่
ขึ้นไปหันขึ้นมาได้หรอก
มันสูงเกินไปแล้วนะ
เอานี่เลย
แต่แบบมัน จะยากมั้ง
เอานี่เดี๋ยวใจยานนะ ขาดไงบ่
อ๋อ
เอาตั้งหลัก
หยิบยานี่หยิบยานี่เนี่ยความรู้เนี่ย
ตั้งหลักด้วย
จะหยิบยากัน
เอาสีนังเบิ้งเด้อโอ้คือมาแต่งให้ เอาเราไปเอา
ไงวะ เอาที่แบบ เส้นสบายใจ
อันนี้เสียโอ้คือไปใกล้แท้
ระดับเส้นนะมั้ง
นี่ไง
เส้นเนี่ย
เอาละโอ้ขาดถืองาวะเนาะ แตกมีมแตกแล้ว
เบาเบา เงียบมา ไปขาดไหม
ตาขาดวะ
จานบอกความเด้อ เดี๋ยว
ขาดแล้วขาดแล้วแล้ว เฮ้ยตกแล้วดังตกวะ
ว้ายกูไปแหลม
รอหวานยังอยู่รอหวานยังอยู่
โอ้ยยีแบนทุก
คือขาดยากเถียดวะ
จังหวะ คนฟันมันมีแห้งวะ
<laughs> เอาละต้องละเออเรียบร้อยดีพี่น้องไป เอาไปเอา เลยกลับไป
เอาอย่างก็ได้อย่างก็
เอาน้ำหวานกับอันนี้
ไม่
ไม่น้ำหวานขึ้นมูลหมดอ่ะ
มีไหม
มันอยู่ห่างเทิงอยู่ห่างเทิง โอ้น้ำหวานตกหมดเหรอเขาเบิ้ลเสียนดอกไงเนี่ย
เออ ไปเลยจี เนี่ยไปแล้ว
โอ้หลัง
เอามันก็เป็นยังไงอยู่อ่ะ
ว่าอันพายุข้างล่างพุ่นน่ะ
อุ้ยหวานด้วย
พุ่นน่ะ ใบนั่นน่ะ
น่าดูอ่ะ
หาดูมึงพี่น้อง
เขียนแบบไหนอ่ะ
เสียนเนียงเนี่ย
โอ
ตัวที่มาเลยเหรอ้
ยมันมีไอ้ไพ่เราเนี่ยไอ้ไพ่ไม่
เออรุ่นนี้บ่แห่ไปเลย
ไพ่เอามาเขียนดิ
โอ้ โอ้พี่น้อง สบายดี
กูนั่งไปถึงไปทางยังอยู่
เออ
ขึ้น
เอานั่งนี่แล้ว
ได้หางเราก็เป็นซ้ำนี่ป่ะ
โอ้ พี่น้องแจกไป
เออยังตอดกูเฮ้ยอย่าเอาเฮ้ยท่านดียังตอดดิ
โอ้ได้เลย
เฮ้ยลงดีนะ
ไปเบิ่ง แม่เบิ่งไงเฮ้ยโซ่จังเลย
เดี๋ยว ห้องอีกก่อน
โอ้หนังไงอยู่อ่ะได้น้ำหวานหายไปใส่เว้ย ปวดหวานเลยดิ
หวานแท้เจ้า
กินเด้อพี่น้องเลย
เฮ้ย ยังวะ
ปวกเนื้อหอม
คือลุงเลี้ยวจ้ะ ทำเสียนเดียวเสียนอยู่ขึ้นต้นไม้ไหมเธอบ่มีแห้งฟันมา
เออ
หรือมีพระเขา มีพระเขาอ่ะ
มาพี่กันมาพี่กันมาสัมภาษณ์กัน
มาสบายมัน
เออ ใส่สูตรได้ใส่สูตรได้
ฮะ
ใส่สูตรได้ว่า
สุดทวน
ตอนนี้ตัวจะเลยตัวเอามือแรงหรือจะเลยหรือเอาเลย
สุดทวนเนาะ ตัวตอนเรียง
ตอนแรง
ตอนแรงค่อยดูกัน
อันนี้เนี่ยเบิ่งสภาพนี่ไหม มิมเดือดนี่ไหม
มึงขอโทษ
เอาจัดเนาะกินรถ ทามึง
งามงี้อยู่
แต่เฮียกับกระจุยไปตอนนี้น้ำหวานเลย
เนี่ย
มึงเดียว ยังไง
หวาน
หวานเดียว มันเขาเบิ่งน้ำหวานเนาะกันมันขมนั่นนะ
กินที่ขี้นะหวะ
ไป
เจียนเลยเปีย
งามมะ
เดี๋ยว
หูยังเลยพี่น้อง
มันมิ่มกัดกูหมด
น่าดูเจ้
ไม่เมามิมพี่น้องเลย มันมวนนะฮะไป
มันมีหมดเลย
นี่แหละ สีชาวบ้านสีบ้านเขา
หิวน้ำเหรอ น้ำกินน้ำมึงปะ น้ำมึงปะ
นี่มันประมาณอยู่เลยแค่นี้
ไม่กิน
โอ้ย
บางกู แง้มดังมันดังกันเลย น้ำมันบ่ค่อยมีป่ะ โอ้ย ฟังจังพงไปเลยเหรอ แม่เหรอ พวกนี้ก็ฟังกันเยอะนะ น้ำหวานกระจายจังวะ อันนี้จังไหนจังไหนเสียนจังไหนเสียนเนี่ย โอ้เหี่ยเบิดน้ำหวานเดี๋ยว น้ำหวานโอ้ยยังไง เอ้ย
ยันเดือด
นี่ครับพี่น้อง เก็บไปแล้ว นี่แหละสถานที่เราเก็บแยกสถานที่ เสียนยังไงน้ำเมมกระจายไหม